เฮ้สาวๆ ดูนั่นสิ ฉันได้คิวตี้ม้ามาด้วย ฉันจะต้องโชว์ให้พวกเขาดูแล้ว เฮ้ยสาวๆไปไหน
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์จะมาฮัลโหล
ว้าวว้าวว้าวจะบ้าหรือไง เราจะเข้าไปหรือไง เออไม่หรอก เราแค่จะเข้าไปเพื่อทักทายเพื่อนเก่าหรอกนะ อาจจะไม่แน่ใจแล้วหรือว่านายมั่นใจน่ะ ฮะ อืม โย่เพื่อนมาเล่นด้วยกันไหม
ไอ้ฮิฮิฮิฉันไม่เล่นหรอกฉันเป็นกระเทยฉันไม่เล่นหรอกฮ่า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 ไม่หรอกไม่ก
เฮ้ยพิงกี้เราไปเตะมันดีไหม โอ้ดีเลย มึงนี่มันกระจอกว่ะ กากชะมัด
ทำไมพวกมึงต้องทำกับกูแบบนี้กูทำอะไรผิดกูแค่อยากเป็น
ปตาเลิกมันในวันนี้คือฟาสเตอร์ชายครับ
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เยี่ยมมาที่งาน
ได้เวลาเทน้ำแดงใส่แล้ว โอ้อีนี่มันเป็นกระเทยนี่ว่า โอ้มันเหี้ย ดูมันสิ มันเป็นเมนมันเป็นเมนมันเป็นเมน
หยุดหยุดหัวเราะอยู่ดีนะฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทำไมต้องทำกันอย่างนี้ไม่ไม่ไม่
ช่างเรื่องอดีตแม่งก่อน เราไปดูข้างในเถอะนะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ เออมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เขาจะเป็นอย่างนี้ และเราจะไปรู้ได้ไงล่ะว่ามันเป็นคนทำมันเป็นกระเทยอ้าจริงด้วยดิ เขาโอ้ไม่นะเขาโดนแบบนี้ไปแล้วโอ้ไม่นะเขากลายเป็นเนื้อกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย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  ในที่สุดพวกมึงก็มาจนได้สินะกูได้เวลาแก้แค้น
เบี้ยวอะไรของมึง
เปิดเพลงให้ดูหน่อยสิโชว์ให้พวก
ถ้าไม่กินถือว่าผิด Yes.
ครัวคุณต๋อย
หยุดดูตรงนั้นนะ คุณฟาสเตอร์ชาย
เออ เปล่านะครับคุณตำรวจเราไม่รู้อะไรนะครับ <laughs>
เห็นไหม กูบอกแล้วไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เออเปล่านะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นนะ อ่ะก็เรื่องของมึง ขอให้มึงโชคดีล่ะ